สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์ประธานวัฒนวานิชประธานกรรมการอำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมพุทธศาสนามณฑลซานตงสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายปัญญารุ่งเรืองรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำคณะกรรมการร้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายโยชิทาคะ ซูซูกิ ประธานบริษัท NTN Manufacturing Thailand จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินธุรกิจสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางจันดาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ 29 ปีในประเทศไทย นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนำคณะกรรมการร้านการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 และเงินวันเปิดงานกาชาดพร้อมทั้งเงินร่วมสมทบค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบไฟฟ้าในงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายทศพร อสุนีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กินสันสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย นางรสริน ลัดใหม่กุลวัฒน์นายกสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการกุศลสมทบกองทุน 30 พฤษภาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นางมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลนายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 9:29 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายไพศาลล้อมทองอธิบดีกรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวังนำนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครูในปี 2563 ถึง 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆพร้อมทั้งขอพระราชทานพระราโชวาทเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญประธานอุปถัมภ์การจัดสร้างปูชนียมงคลวัตถุวัดตาปะขาวหายอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกและคณะ
ในฐานะประธานอุปถัมภ์ การจัด รุ่น พุทธเทวบารมีเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก
เฝ้าทูลละอองพระบาท
พระพุทธชินราช
รับพระราชทานไฟพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายพระสงฆ์จุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษกสมโภชปูชนียมงคลวัตถุรุ่นพุทธเทวบารมีสำเร็จสมปรารถนา
ที่พระอินทร์นฤมิตตนเตาทุเรียน สมัยสุโขทัยตอนปลายพิษณุโลกแห่งนี้ และกุศลตามพระราชอัธยาศัย
เพื่อหารายได้สมทบทุนการก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชทรงไทยพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์และพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกสมโภชปูชนียมงคลวัตถุรุ่นดังกล่าวในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดตาปะขาวหาย อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเดวิดเดลี เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเอดีน เดลี ภริยาเอกอัครราชทูตรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทธไธสวรรค์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารมหาสุรสิงหนาททอดพระเนตรนิทรรศการศิลปะเอเชียและหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่พบในประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 การเข้าชมนิทรรศการจะเริ่มจากห้องศิลปะเอเชียต่อไปยังห้องก่อนประวัติศาสตร์ห้องทวารวดีห้องลพบุรีและห้องศิลปะศรีวิชัยช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 เพื่อส่งต่อเนื้อหาไปยังอาคารถัดไปคืออาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีในประเทศไทยหลังพุทธศตวรรษที่ 18 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกราบบังคมทูลรายงานเรื่องการปรับปรุงอาคารมหาสุรสิงหนาทเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานระดับสากลและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญตามนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเริ่มบูรณะตั้งแต่ปี 2562 แล้วเสร็จและเปิดให้บริการประชาชนเมื่อต้นปี 2565 ใช้เป็นสถานที่แสดงโบราณวัตถุศิลปะเอเชียและหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยลพบุรีซึ่งนับเป็นช่วงแรกที่ปรากฏหลักฐานอารยธรรมขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย ส่วนจัดแสดงที่ทอดพระเนตรในวันนี้ได้แก่ห้องเอเชียแสดงโบราณวัตถุที่เป็นงานศิลปกรรมในภูมิภาคเอเชียใต้เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนมากเป็นประติมากรรมในพุทธศาสนาพุทธศิลป์บางประเทศเป็นต้นแบบการสร้างพระพุทธรูปในศิลปะไทย ห้องก่อนประวัติศาสตร์แสดงเครื่องใช้ของคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์และการพัฒนาตามลำดับเช่นภาชนะดินเผาสำริดเหล็กเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องประดับต่างๆช่วงเวลานี้มีการค้นพบโบราณวัตถุที่แลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นที่ห่างไกลจากการติดต่อสัมพันธ์ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางสังคมเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาต่อมา ห้องทวารวดีแสดงวัฒนธรรมทวารวดีในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 วัฒนธรรมทวารวดีแพร่กระจายไปตามชุมชนโบราณหลายแห่งของไทยพบหลักฐานจำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกส่วนใหญ่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนาสัญลักษณ์ทางศาสนาที่เด่นชัดของยุคนี้คือธรรมจักร ห้องลพบุรีแสดงศิลปกรรมที่ใกล้ชิดกับศิลปกรรมวัฒนธรรมเขมรในอาณาจักรกัมพูชาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว สร้างขึ้นตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธผ่านระบบการเมืองการปกครองมีประติมากรรมชิ้นสำคัญที่แสดงในห้องนี้คือรูปพระศิวะหรือโกลเด้นบอยและรูปสตรีนั่งชันเข่ายกมือไหว้เหนือศีรษะหรือ The Kneeling Female ซึ่งได้รับมอบจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ห้องศิลปะศรีวิชัยแสดงหลักฐานทางโบราณคดีของวัฒนธรรมศรีวิชัยช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 ทางตอนใต้ของประเทศไทยพบหลักฐานทางโบราณคดีวัฒนธรรมศรีวิชัยที่สำคัญคือพระคเนศสี่กรเป็นโบราณวัตถุที่ได้รับมอบเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสชวาครั้งที่ 2 เมื่อปี 2439 และอีกส่วนหนึ่งได้รับเพิ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญต่างๆเพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาและเกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้เวลา 9:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เขตหลักสี่ ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี แก่บัณฑิตที่มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงสุดของแต่ละหลักสูตร 6 คน จากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันในสังกัดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้แก่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี และวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น 333 คน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน มุ่งสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นต่อสังคมไทยและนานาชาติ ทางด้านการแพทย์ การสาธารณสุข วิทยาศาสตร์ สุขภาพและเทคโนโลยี พร้อมทั้งบูรณาการงานวิจัยและบริการวิชาการผสมผสาน รวมทั้งให้บริการทางการแพทย์ด้วยมาตรฐานสากลแก่ประชาชน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการนำวิทยาการขั้นสูงและนวัตกรรมไปใช้ในการดูแลคนไทยให้สามารถเข้าถึงสุขภาวะที่ดี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญ และเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะ ว่าแต่ละคนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา บัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องประพฤติตนปฏิบัติงานให้สมกับวิทยาฐานะ ด้วยการนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติ การจะทำให้ได้ดังกล่าวนั้นต้องอาศัยคุณสมบัติต่างๆเป็นเครื่องประกอบ ส่งเสริมความรู้ความสามารถอีกหลายประการ คุณสมบัติที่สำคัญได้แก่ความตั้งใจแน่วแน่ ความขยันหมั่นเพียร ความอดทนเข้มแข็ง ความมีสติรู้ตัว ความละเอียดรอบคอบ และความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งจะเกื้อกูลให้แต่ละคนนำความรู้ความสามารถไปใช้ได้อย่างเหมาะสมถูกต้อง โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นสร้างสมคุณสมบัติทั้งปวงนั้นให้เจริญงอกงาม จะได้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน ให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญมั่นคงได้ สมคุณค่าและความหมายของปริญญาบัตรที่ได้รับอย่างแท้จริง